สีทองน้อย น้องพรเงิน น้องพรทองแดง น้องพรขาว สีทอง นวรัตน์ ขวัญฤดี สรพงษ์ สมบัติ โอสมบัติ กินอาหารเช้ากันให้อิ่มเด้อ เดี๋ยวออกไปเล่นกันเนาะ สะอาดหรือเปล่า สมบัติ สมบัติยิ้มหน่อย แมวแมวแมวยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย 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 แมว พรทองเงิน โอ้ เก่งมาก ขึ้นสูงมาก โอ้ อย่างนี้รอดตายจากสุนัขเลย พรขาว พรขาวไม่ขึ้นกับเขาเลย เพชรดำน้อย สมบัติขึ้นแล้ว สมบัติขึ้นแล้ว ขึ้นว่า ขึ้นได้สูงไหม พรทองแดง ขึ้นต้นไม้ไหม ชาลี จรุณีเดินไปไหน จรุณี พรขาวกับพรทองแดง พรขาวกับพรทองแดงสหาที่อึกันแล้ว พี่ใหญ่ชาลีหรือเปล่า หลังจากฝนตกหมดแล้ว เด็กๆก็มาเล่นสนามกัน ขวัญฤดี ขวัญฤดีเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สีทองใหญ่กับขวัญฤดี ชาลีคุมเด็กไว้เด้อ เล่นกับเด็กดีเด้อ สมบัติเป็นพ่อใหญ่เขา ขวัญฤดีน้อย <laughs> ทะเลาะกันดีเล่นกันดีๆเด้อ พรทองแดงกับจรุณี เด็กวัดอยู่อย่างมีความสุขเลย นวรัตน์ก็มาด้วย